บอกว่าของหมดของหมด อยู่ที่ปูนครับปูนมาที่กร
ฝั่งขวาเลย
ครับเจ้ากรของมิดไนท์มาที่ท็อปครับท็อปโมโนท็อปเทคยิงลูกนี้ได้ไหมโอ้โห อย่าเอียงคออย่าเอียงคอครับอย่าเอียงคอนะจ๊ะ ฝืนนิดนึงนะ
สวยเตืองสวยสกินดี
แหมสวยงามครับต้องท็อปครับเปิดสกอร์แรกครับให้กับมิดไนท์ ลงอยู่ที่พี่ติ๊กครับยัดมาที่พี่ยนต์ ข้ามบอลมาครับที่ลม ข้ามไปอีกทีครับแหมโดนไม่ได้ครับ ลูกนี้หมายเลข11ครับน้องนายนะฮะ ฟาว3ครั้งครับน้องนาย มาที่ลมครับลม อยู่ที่เมย์ครับเมย์ยิงเลยครับลูกนี้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ระยะห่างของคะแนนนะครับ20คะแนนครับ มิดไนท์จะรักษาระยะห่างไว้ได้หรือไม่ครับหรือว่าจะเป็นมังกรครับที่ไล่ขึ้นมานะดูกันต่อเลยครับปูนครับ
เตืองสไลด์หน่อยเตือง
มาที่กรมาที่ปูนครับปูนชูลูกนี้ครับสั้นไปครับ
ไม่
ลูกอยู่ที่ลมครับ
กลับ
มาที่เมย์ครับ เมย์ครับ ยัดมาที่วัดครับลูกนี้ น้องเมย์ไม่ยิงครับไม่ค่อยมั่นใจนะครับแหมยิงไป2-3 ทีไม่ลงฮะ
พอสอง
ลูกโทษของทีมมังกรครับ ครับลูกแรกครับชมกันครับ ลูกแรกไม่ได้นะฮะ โอ้ต่อครับลูกที่2ครับ เรียบร้อยครับ
ถ้ามาติด ไอ้ก้อนมาติดมึงพามาทัวร์ไป
ก่อนครับ มาที่นายครับนายระเบิดลูกนี้ขึ้นไปครับอีก2คะแนนครับน้องนายหมายเลข11ครับ ตอนนี้มิดไนท์เรียกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับวันนี้ เยี่ยมมากๆเลย อยู่ที่วัดครับตัดในมาครับตุ๊กติ๊กลูกนี้
เองหลุดเอง
หลุดไปเองอีกครับแม่
จ้าจ้า
ไม่ฟาวนะ ชูเฉยๆนะ ตรงๆนะ
บอกนายด้วยนะ
ไม่ใช่ตัวตรงเหมือนนะ
อยู่ที่เจ้ากรครับเจ้ากร ของมิดไนท์
ติ๊กติ๊กออกแล้วสลับ
กรครับเดี๋ยวเสร็จจากทัวร์นาเมนต์นี้พี่ขอตรวจเยี่ยวนิดนึงนะ ดูว่าเยี่ยวม่วงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยไอ้ขวดอะไรวะ ไอ้ยาเต้บอกว่าอย่าเรื่อง
อยู่ที่วัดครับวัดมาที่เม เมข้ามมาที่ลมครับลม มาที่แย้มครับมาที่ยน ยนมาที่วัดครับ มาที่ลมลมชูลูกนี้ ไม่ได้ครับแหม วัดครับวัด วัดครับ มาที่ยนครับมาโอ้โหลูกนี้หลุดไปเองอีกครับ แหมแบบเขาบอกเวลาบาสมันไม่เป็นใจนี่ทำอะไรก็ไม่ดีเลยนะจ๊ะ จ่ายกันไปหลุดกันเองด้วยครับยิงก็ไม่ลงครับตอนนี้ครับมังกรเอครับไม่รู้จะแก้ไขไงครับเป็นผู้จัดการทีมก็ปวดหัวครับตอนนี้
เตอร์หน่อย
ก่อนครับก่อนยัดมาที่เตืองเตือง อีกไม่ได้ครับแต่ยังไงครับยังได้อีกครับ
ได้บอลบอลออกบอลออกลงขาพี่แย้มออก ขาพี่แย้มออก
มา
ตะกี้ตัวนั้นบอลหน่อยเตือน
อยู่ที่ท็อปครับ
เตือนช่วย ไหล
ท็อปชูแล้วครับ แหมนะฮะ
ลง
เมย์ก็โอ้โหลูกนี้จ่ายแรงไปอีกครับ
ก๊อฟไหนบอกเชียร์ทีมกูวะ
เนี่ยฮะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เวลาน้องท็อปยิงเนี่ยผมจะลุ้นมากเลยนะครับ กลัวแกคอเจ็บนะฮะ ก่อนครับ ก่อนยิงเลยครับ ไม่ได้ครับสั้นไปอีกครับ อยู่ที่วัดครับ วัดมาที่ลม มาที่ดีครับ ดีมาที่แย้มครับแย้มพลิกเล่น เนี่ยครับ ยังดีครับยังได้ลูกบุกต่อครับ อะไรครับ อ๋อคิดว่าชวนเล่นแมงมุมขยุ่มอะไรกัน ขอเวลานอกนะครับ